สวัสดีค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมใต้ตาพี่ภัคนี่ทำไมแดงคล้ำแป๊ดแจ๊ดอะไรขนาดนี้นะคะไม่ได้ไปโดนอะไรมาแต่อย่างใดนะคะ พี่ภัคเนี่ยจะมารีวิวคอนซีลเลอร์ที่พี่ภัคไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าถูกราคาดีเลยนะคะ แล้วก็เฮ้ยเนื้อดีเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ภัคก็เตรียมผิวก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์แหละพี่ภัคจะใช้เป็นลิปสติกนะคะ เป็นลิปสติกเนื้อครีม matte อย่างนี้นะคะ ก็คือแต้มลงไปบริเวณที่พี่ภัคต้องการจะ ลงคอนซีลเลอร์นะ ตัวที่พี่ภัคจะมารีวิวนะคะ ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ของ 4U2 ค่ะ รุ่น Fade Away Concealer นี่พี่ภัคซื้อมา 2 สีด้วยกันค่ะ สี 01 และสี 02 นะคะ สีต่างกันนิดเดียวเองด้วยความที่พี่ภัคเนี่ย สั่งซื้อออนไลน์ก็เลยรู้สึกว่า สีอะไรอะมันใกล้กันมากเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็เลยสั่งมาค่ะ ราคาน้องไม่แรงนะคะ ก็เลยจัดมา 2 เลย อันนี้คือสี 01 นะ เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวป้ายให้ดูตรงนี้ ป๊าบสี 01อันนี้คือสี 02 คือความสีเนี่ย ใกล้กันแบบใกล้กันมากจริงๆ แล้วเอาจริงๆนะ เวลาพี่ภัคหยิบใช้นะคะ พี่ภัคก็ หยิบได้อันไหนก็เอาอันนั้นเลย เพราะว่ามันใช้ได้หมดอะทั้งสองสีเลยนะสำหรับตัวพี่ภัคนะ ปั๊บเดี๋ยวพี่ภัคเช็ดออกก่อน เดี๋ยวพี่ภัคใช้สีอะไรดีล่ะอ่ะสี 02 แล้วกันนะคะ ตัวเนื้อคอนซีลเลอร์เขาอะจะเป็นเนื้อคอนซีลเลอร์ที่ แน่นๆเลยนะมีความแบบไม่มีความเหลวนะคะ มีความเป็นแบบ แตะตรงไหนก็เป็นตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็เจ้าหัว corrector เขานะคะ จะเป็นหัวที่มีความขนขนมีความฟูๆหน่อยนะคะ เวลาป้ายลงไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคะกลับดีด้วยซ้ำนะพี่ภัคชอบเพราะว่าเขาจิกคอนซีลเลอร์ขึ้นมาเนี่ย แน่นๆเลยนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ภัคลงเลยนะคะ วิธีลงของพี่ภัคเนี่ยพี่ภัคเขาจะลงใต้ตา แต่ด้วยความที่แบบลงใต้ตานะคอนซีลเลอร์อ่ะพี่ภัคชอบที่เขามีความ เหลวกว่านี้นิดนึงนะคะ ตอนแรกๆที่ใช้ก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ชินเลย แต่พอใช้ไปสักพักพอเขาอยู่มือแล้วรู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็จะแต้มบริเวณเนี่ยเป็นสิวอันนี้แต้มหน่อย แล้วก็อันนี้เนี่ยตรงหัวพี่ภัคเนี่ยนะ มันจะเป็นเม็ดเม็ดสิวขึ้น เกิดจากพี่ภัคอะสระผมล้างไม่เรียบ วันสองวันเท่านั้นเองนะคะ รีบๆหนาวๆนะโอ้โห สิวขึ้นเลย เดี๋ยวก็แต้มๆไป ตึ๊บพี่ภัคก็จะแต้มอย่างนี้เลย วิธีการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ของพี่ภัคเท่าที่พี่ภัคลองใช้มาทั้งหมดใช้นิ้วใช้อะไรนะ มาจบตรงที่ใช้ฟองน้ำไข่ที่ไม่ต้องชุบน้ำเลือกที่เขามีความนุ่มๆหน่อยนะคะ เอาที่แห้งๆนี่แหละแล้วก็เกลี่ยเลยเดี๋ยวพี่ภัคจะเกลี่ยที่ใต้ตาให้ดูก่อนที
หนึ่งนะคะ ค่อยๆกดนะคะ ลงคอนซีลเลอร์เนี่ยยิ่งบริเวณใต้ตานะคะ ยิ่งต้องใจเย็นๆเลยนะคะ ค่อยๆกดค่อยๆกด ปึ๊บมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเราใจร้อนนะ ใต้ตาเป็นเส้นได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวลามมาที่สิวเม็ดตรงนี้ด้วย เท่านี้เลย ตึ๊บเสร็จแล้วหนึ่งข้าง คือเนียนเลยนะ เนียนกรุบเนียนกริบเลยนะคะ
พี่ภัคแนะนำเลยใครที่ต้องการคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดดีๆนะ เต้าตัว 4U2 ตัวนี้นะ <laughs> Fade Away ตัวนี้นะคะ ใช้ดีอ่ะ คือเนื้อสัมผัสหนักแน่นนะคะ คือแบบไม่ได้หนักแบบตุ๊บอะไรคือเนื้อสัมผัสเขามันหนักแน่นในการปกปิดอ่ะ ก็คือพอลงไปปุ๊บนี่รอยสิวรอยอะไรนะคะ ก็คือปกปิดได้ดีเลย แล้วดูหน้าผากของพี่ภัคนะคะ ที่มันมีรอยแบบรอยสิวสระผมไม่เลี่ยมอะไรเงี้ยดูดิก็มันก็คือเนียนไปแล้วพี่ภัคก็จะลงแค่นี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้ง translucent แล้วก็แต่งหน้าทาปากก็คือแค่นี้เองเลย ถ้าใครที่กำลังมองหาคอนซีลเลอร์ที่ปกปิด รอยสิว รอยแดงอะไรต่างๆ ได้ดีแบบปกปิดดีๆเลยเนียนๆเลยพี่ภัคแนะนำนะคะ เจ้าตัว Concealer Fade Away ของ 4U2 ตัวนี้ค่ะ ใต้ตาก็ทำได้แต่ว่าถ้าคนที่ชอบความเนื้อเหลวๆหน่อยสำหรับใต้ตาอาจจะต้อง ใช้ไปสักประมาณ2 3 4 5 ครั้งอะถึงจะอยู่มือนะคะพออยู่มือแล้วมันก็โอเคเลยสวยเลยสบายใจเลยนะเวลาใช้นะคะก็คือตัวนี้ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์พี่ภัคใช้ทุกวันเลยค่ะ ไปลองนะมันดี